ในช่วงนี้ครับต้องบอกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะแน่นอนว่าเราเกาะติดกันเรื่องราวของสถานการณ์ฝุ่น
อืม ค่ะ
PM สองจุดห้า รวมถึงไฟป่าด้วยวันนี้ฮะรายการ Better Future ของเราเนี่ยได้รับเกียรติครับจากต้องบอกว่าเป็นท่านที่มีความรู้นะฮะแล้วก็จะมาช่วยกันจับไม้จับมือแก้ปัญหาเรื่องทั้งฝุ่น
ค่ะ
PM สองจุดห้า แล้วก็เรื่องไฟป่าด้วย ต้อนรับครับรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐ์สัมพัตตกุลนะฮะรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการ หัวหน้าศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซี ซี ดี ซี นะฮะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้อยู่ในซูมกับเราเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ครับ สวัสดีครับ คุณบอลคุณนุ่นนะครับ แล้วก็ผู้ชมทาง เอ็น บี ที ออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอเรียกอาจารย์เศรษฐ์แล้วกันนะคะ อาจารย์เศรษฐ์ค่ะวันนี้เมื่อเช้าที่จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศพบว่าเชียงใหม่สูงที่สุดในประเทศเลยค่ะอาจารย์
อืม
พบที่ตรวจวัดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะอาจารย์ตอนนี้จากที่อาจารย์อยู่ในพื้นที่จริงๆอะค่ะ
ครับ
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับ ทางภาคเหนือทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องของ PM สองจุดห้า ที่เกินกว่าค่ามาตรฐานเนี่ย
ครับ
มาโดยตลอดนะครับ ก็อาจจะมีบางวันที่อัตราการระบายอากาศดีนะครับ ค่าฝุ่นลดไปบ้าง แต่ว่าก็ยังมีการ เรียกว่าเผาป่านะครับก็เลยทำให้เกิดปริมาณการสะสมของ
อืม
PM สองจุดห้า เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งในพื้นที่เอง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาจากจังหวัดข้างเคียงหรือว่ามาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ครับ แล้วชีวิตของพี่น้องที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมานานขนาดไหนแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับปัญหาเรื่องของฝุ่นควันนะครับ แต่ก่อนเราเรียกหมอกควัน ตอนนี้เราก็พยายามที่จะขยับเรียกให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องตระหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นฝุ่นควัน
นะ
เรามีปัญหาเรื่องของฝุ่นควันเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีนะครับ
อื
อืม
ม
คนในเชียงใหม่เองเนี่ยก็จะบางส่วนเนี่ย
อืม
ก็จะรับรู้ข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการเรียนรู้ว่าจะปรับตัวอย่างไร เอาตัวรอดอย่างไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายกลุ่มครับที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องว่า
อืม
PM สองจุดห้า คืออะไร ทำอันตรายกับเขาอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ที่น่ากลัวก็คือเรื่องของเด็กแล้วก็
อืม
คนสูงอายุแล้วก็กลุ่มเสี่ยงนะครับ ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ทุกปีเลยนะครับ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยก็จะมีความอ่อนไหวมากนะครับรับฝุ่นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเจ็บป่วยได้เลย
ครับ
แต่ว่าบางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะเกิดการสะสมนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาเรื้อรัง บางรายก็อาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวได้นะครับ อย่างเช่นเป็นมะเร็งปอดนะครับ
อื
อย่างเช่น
อืม
ม
ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยก็มีท่านอาจารย์นะครับสองท่านนะครับ ซึ่งท่านไม่ได้สูบบุหรี่เลย
ครับ
แต่ท่านก็อยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นควันมายาวนานมากกว่า
ครับ อืม
สิบ ปีนะครับ สุดท้ายท่านก็ตรวจร่างกายแล้วก็ทราบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
ครับ โอ้โฮ
นะครับ สุดท้ายก็รักษาไม่ทันนะครับได้นะครับ
อืม
ก็เป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีความสามารถของมช.ไปแล้วนะครับ อย่างน้อยก็สองคนแล้วครับ แล้วก็ยังมีที่เราไม่ทราบอีกหลายท่านเลยครับ ผมที่เป็นมะเร็งปอดแต่ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ
ครับ งั้นเรียนถามท่านอาจารย์เบื้องต้นว่าสาเหตุหลักๆ ถ้าย้อนไปเมื่อกี้เนี้ยที่อาจารย์บอกว่าสะสมมาตั้งเป็น สิบ ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยสาเหตุหลักเกิดจากอะไรแล้ว แนวทางในการแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันมีแนวทางแก้ยังไงอะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับถ้าเป็นทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
ปัญหาหรือว่าที่มาของการเกิดฝุ่นควันเนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนนะครับจะค่อนข้างแตกต่างจากภาคอีสานซึ่งอาจจะเป็นฝุ่นจากเกษตรภาคใต้อาจจะมีฝุ่นมาจากเพื่อนบ้านนะครับหรือว่ากรุงเทพมหานครอาจจะมีฝุ่นจากการจราจรแต่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามีการทำหากินในพื้นที่ป่าเรามีคนอาศัยอยู่ในป่านะครับแล้วเราก็มีการ
อืม
พึ่งพาป่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเรียกว่าป่าเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นแหล่งของการใช้ทรัพยากรมากๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในพื้นที่ป่าเนี่ย
อืม
ก็จะมีคนอยากได้ประโยชน์นะครับแล้วก็จะมีคนที่
อืม
ไม่ได้คิดถึงคนอื่นเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปบุกรุกในพื้นที่ป่าไม่ว่าจะบุกรุกเพื่อการเกษตรนะครับบุกรุกด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่แน่นอนว่าเขาเข้าไปเนี่ยก็จะเกิด
ครับ
การทำลายพื้นที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการเผานะครับเราจะเห็นว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ผลการวิเคราะห์นะครับว่า ถ้าเป็นพื้นที่เผาเนี่ยภาคเหนือมาจากอะไรก็คือจะมาจากพื้นที่ป่า
อืม
แต่ว่าในพื้นที่ป่าเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่เกษตรด้วยนะครับแต่ว่าในข้อมูลเนี่ยยังยังระบุว่าเป็นพื้นที่ป่าอยู่นะครับทั้งป่าอนุรักษ์เองและป่าสงวนนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีพื้นที่เกษตรอยู่ในพื้นที่ป่านะครับแล้วมีการอยู่ร่วมกันแบบไม่รักษาธรรมชาตินะครับก็จะมีการเผาเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาเพื่อจัดการการเผาเพื่อดำรงชีวิต
อืม ค่ะ
อืม
นะครับหรือว่าการเผาเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง
ครับ
นะครับแต่แต่นั่นแหละครับเพราะว่าในป่าเราไม่สามารถที่จะมีระบบหรือว่ามีการจัดการที่ดีนักนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ยังเป็นปัญหาสะสมมาตลอดต่อเนื่องมากกว่าสิบปีครับ
อืม
อืม
นี่คือสาเหตุหลักๆ
ค่ะ
คือการเผาป่าโดยตรงเลยครับ
อ่า ค่ะ แต่ทราบว่าที่ผ่านมาทางจังหวัดเองก็มีการพยายามจะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับบางจังหวัดเนี่ยมีพื้นที่ป่านะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นแม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เชียงใหม่ก็มีพื้นที่ป่าเยอะนะครับแล้วก็ในพื้นที่ป่าก็จะมีการ พี่น้องด้วยนะครับคนที่อาศัยอยู่ในป่าด้วยนะครับหรือว่าการทำการเกษตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
กิจกรรมใดที่เกี่ยวข้องกับการเผาก็เป็นเป็นไปได้ว่าจะเกิดการเผาค่อนข้างเยอะในแต่ละปีโดยเฉพาะในช่วงที่มีความแห้งแล้งนะครับแต่ว่าอย่างบางจังหวัดเนี่ยอย่างเชียงรายเนี่ยเอ๊ะทำไมฮอตสปอตเขาไม่ค่อยมีนะครับ
อืม ครับ อืม
อืม
ถ้าเราดูกันก็คือว่า เขาจะมีพืชบางอย่างที่ ไม่ต้องการการเผานะครับ อย่างเช่นกาแฟเป็นต้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วกาแฟก็ค่อนข้างขายได้ดีมากนะครับ
อืม ที่เชียงราย
แล้วก็ราคาดีด้วย เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ทำบางอาชีพเนี่ยก็จะรักษาป่า
ครับ
แต่เกษตรกรนะครับบางบางอาชีพเนี่ยต้องการลดต้นทุน
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีการเผาเพื่อให้เกิดการจัดการที่ง่ายที่สุดนะครับ ถามว่าทางจังหวัดได้ได้ดำเนินการอย่างไรไปบ้างนะครับทุกปีก็จะมีการถอดบทเรียนนะครับแล้วก็จะ
อืม
อืม
มีการหา องค์ความรู้หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยได้
ค่ะ
เอาไปดำเนินการนะครับ อย่างของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเรามีเรื่องของการบริหารจัดการเชื้อเพลิง โดยใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่าไฟดีนะครับที่ทางมช.ได้มีการพัฒนาตัวต้นแบบให้ลองใช้นะครับ
อืม ครับ
ก็ระบบเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ จะมีการลงทะเบียนก่อนการเผานะครับ แล้วก็จะมีการดูข้อมูลอุตุก่อน
อืม
อืม
ก็ข้อมูลการการสะสมตัวของฝุ่นก่อนนะครับ ว่าเผาได้ไหมนะครับแล้วก็จะมีการอนุญาตโดยพื้นที่
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ ระบบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกเรียกว่าดำเนินการเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังมีคนลักลอบที่ไม่ทำตามระบบก็มีนะครับ
อืม
หรือว่ารายงานข้อมูลไม่ครบก็มี ก็เลยทำให้ยังเป็นช่องว่างของการใช้แพลตฟอร์มเรื่องของไฟล์ดีอยู่นะครับ ซึ่งคิดว่า
อืม
ในปีต่อไปนะครับ ถ้าจังหวัดเชียงใหม่อยากจะมีเรื่องของการ บริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับ ก็ก็คงจะต้องใช้ระบบเรียกว่ามีวินัยกันมากขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับเขาก็จะใช้วิธีการห้ามเผานะครับ
ครับ
หรือว่าใช้วิธีการในเรื่องของการลงพื้นที่แล้วก็เจรจา
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามบริบทของพื้นที่นะครับ ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย สามารถที่จะคุยกับพี่น้องอย่างไรได้เกิดประสิทธิภาพมากกว่ากันนะครับ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องฝุ่นควันเนี่ยมา มามากกว่าสิบปีแล้วนะครับคิดว่าถ้าไม่เกิดการจริงจังจากภาครัฐให้มากขึ้นนะครับเราก็คงจะอยู่ในวังวนนี้ไปอีกนานแสนนานเลยครับผมก็เป็น
อืม อืม
อืม
นี่
เรื่องยากที่จะแก้ไขปัญหาได้ เพราะว่าลำพัง ตัวจังหวัดเองนะครับ หรือว่าองค์คาพยพของภาครัฐในระดับของจังหวัดเนี่ย
ครับ
ยังไม่สามารถที่จะการเรื่องของปัญหาที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็นับวันจะยิ่งมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ
รุนแรง ครับ ในส่วนของภาคส่วนของจังหวัดเนี่ยใช้วิธีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะฮะหลักๆในการแก้ปัญหา
ค่ะ อืมค่ะ
ย้อนกลับมาดูในส่วนของมช.หรือว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันบ้าง เห็นบอกว่าก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยใช่ไหมฮะท่านอาจารย์ครับ
ครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองนะครับ หรือว่ามหาวิทยาลัยในพื้นที่เนี่ยก็พยายามที่จะเป็น กลไกนะครับในการช่วยบรรเทาและเยียวยา เพราะว่าในการแก้ไขปัญหาต้นทางเนี่ยเราทำได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็ต้องอาศัยคนใน สายบัญชาการนะครับ แต่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองนะครับ แล้วก็โดยภาคีในความร่วมมือกับเครือข่ายวิจัยเนี่ยทุกปีเราก็จะมีการสร้างนวัตกรรมนะครับ อย่างเช่นเมื่อ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีสถานีตรวจวัดเนี่ยเฉพาะของกรมควบคุมมลพิษแล้วก็มีการรายงานเฉพาะข้อมูลเฉลี่ยราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็บอกว่าในการหายใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราหายใจเป็นแบบ
อืม
real time นะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยสุดเนี่ยเราควรจะต้องรายงานข้อมูลฝุ่นเป็นต่อ
ค่ะ
อืม
รายชั่วโมงนะครับก็มีการออกแบบพัฒนาตัวเซ็นเซอร์ขนาดเล็กซึ่งสามารถวัด PM สองจุดห้า ได้นะครับแล้วก็มีการขยายนะครับในแต่ละพื้นที่แล้วก็ถูกนำเอามาใช้ในการเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยแล้วก็เป็นเครื่องมือในการสนับสนุนของเครื่องมือของภาครัฐด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับของมช.ก็จะมีการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ากากนะครับ
อืม
หรือว่าระบบแพลตฟอร์มที่ดูแลเรื่องของการ ใช้พื้นที่ป่าชุมชนนะครับที่เรียกว่าอนุรักษ์แพลตฟอร์มนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เราใช้ระบบที่ชื่อว่า Payment for Ecosystem Service นะครับถ้าชุมชนไหนดูแลพื้นที่ป่าดีนะครับก็จะมีงบประมาณเอามาให้ประชาชนเนี่ย
อืม
อืม
ได้ดูแลพื้นที่ป่านะครับอย่างเช่นปีนี้ก็จะมีเอกชนหลายคนเลยนะครับที่ลงขันแล้วก็มาร่วมกับทางจังหวัดด้วยว่าถ้าไม่มีการเผานะจะมีงบประมาณมาให้นะครับอย่างเช่น
อืม
อืม
ในกลุ่มของคุณตังเป็นต้นนะครับนอกจากนี้นะครับทางมช.ก็มีการพัฒนาตัว
อา
เรื่องของเครื่องฟอกอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบฟอกอากาศภายในอาคารที่เราเรียกว่าระบบเติมอากาศความดันบวกนะครับหรือว่า
ครับ
positive pressure ก็ขยายผลนะครับแล้วก็มีการติดตั้งตอนนี้ก็เริ่มต้นจาก โรงพยาบาลส่วนส่วนสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับในที่ต่างๆก็มีการระดมงบประมาณนะครับในการที่จะไปช่วยเด็กๆเหล่านี้นะครับเพราะว่า
อืม
อีกหน่อยเขาก็ต้องเป็นกำลังสำคัญของประเทศเพราะนั้นเขาเติบโตมาพร้อมกับ
อืม
การการเจ็บป่วยเนี่ยก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องมุ้งปลอดฝุ่นนะครับที่จะใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
บ้านเรือนเนี่ยใน รอบนอกนะครับจะไม่มีห้องปรับอากาศแล้วก็จะไม่ได้ปิดหน้าต่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจะไม่สามารถที่จะป้องกันได้เราก็มีการออกแบบมุ้งนะครับที่เป็นตา
อืม
ค่ะ
ข่ายทีทีนะครับแล้วก็จะมีการดีไซน์ความดันบวกภายในมุ้งนะครับก็ทำให้ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยสามารถที่จะ อยู่อาศัยได้ในช่วงที่วิกฤตนะครับแล้วก็อีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับซึ่งเราก็
อืม โอ้โฮ
พัฒนาออกมานะครับ ก็คือนวัตกรรมลดฝุ่นภายนอกอาคารนะครับหรือว่าพื้นที่ภายนอกแบบกึ่งเปิดหรือว่า semi outdoor นะครับโดยเริ่มต้นจาก เสาลดฝุ่นนะครับโดยใช้ประจุลบนะครับ
อืม
อืม
พอเราทราบว่า ฝุ่นเนี่ยจะมีอนุภาคเป็นประจุบวกเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างประจุลบ
อืม
นะครับแล้วปล่อยออกมาได้เราเจอกับความชื้นในอากาศนะครับความชื้นกับประจุลบก็จะไปจับฝุ่นประจุบวกนะครับแล้วก็ตกลงสู่พื้นอันนี้ก็เราทดสอบในห้องปฏิบัติการแล้วเนี่ยเราเห็นผลค่อนข้างดีนะครับเราก็เลยคิดว่าจะต้องมีการประยุกต์นะครับแล้วก็ปรับรูปแบบซึ่งจะสามารถใช้กับภายนอกอาคารได้หรือว่าแบบ
อืม ครับ
กึ่งเปิดนะครับที่เรียกว่าเป็น semi outdoor นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยยังทำมาเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็ติดตั้ง อยู่ที่ศูนย์ดูแลนักท่องเที่ยวครับของตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็นำร่องไปสี่ต้นแล้วถ้า
อืม
อามีสี่ต้น
ได้ผลดีเนี่ยก็คิดว่า น่าจะมีการขยายผลต่อไปนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะมีเรื่องของระบบการเติมอากาศดีนะครับก็จะเป็นเครื่องที่เราเรียกว่าอากาศดีนะครับจะใช้ระบบฟอกอากาศเนี่ยโดยที่จะลดการใช้
ครับ อืม
HEPA filter นะครับจะใช้ระบบของสนามไฟฟ้าเอามาช่วยดักฝุ่นนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยประชาชนจำเป็นต้องใส่อาศัยนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีพื้นที่ปิดนะครับไม่สามารถ
ครับ
ค่ะ
ทำระบบฟอกอากาศได้เราก็จำเป็นจะต้องให้เขาเนี่ยมีพื้นที่พักในการหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ได้บ้างนะครับก็จะมีระบบการ
อืม
เติมอากาศดีเข้าไปในพื้นที่นั้นอย่างเช่นบริเวณที่คนไข้นั่งรอพบหมอนะครับในบริเวณของโรงพยาบาลนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ล่าสุดนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราร่วมกับทางเยอรมันนะครับแล้วก็ทางอินเดียเรากำลังทำระบบจับฝุ่นนะครับโดยใช้
ค่ะ
อืม
คลื่นวิทยุนะครับก็อันนี้ไปทดลองนะครับแล้วก็สำเร็จมาแล้วเนี่ยที่อินเดียนะครับก็จะมาทดสอบในพื้นที่เปิดโล่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่
อืม
ในสัปดาห์หน้าถ้าได้ผลดีนะครับก็อาจจะนำไปขยายผลใช้ในพื้นที่อย่างเช่นตลาดนะครับหรือว่าถนนคนเดินเป็นต้นนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะมีทางรอดนะครับอย่างน้อยไม่ได้ลดได้มากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ยังดี
ก็ถือว่ายังดีนะครับใช่ครับดีกว่าไม่ลดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่มีวิกฤตฝุ่นควันมาก็เกือบเกือบสามเดือนจะเข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับก็แล้วก็เป็นมามามากกว่าสิบปีด้วยนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับว่า
อืม อืม
ถ้ามันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในส่วนไหนก็ต้องพยายามไปถึงให้ได้ครับ
อืมเรียกว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาที่อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่จะมาช่วยกันอันนี้ในเรื่องของปลายทางเมื่อกี้อาจารย์มีพูดถึงเรื่องของต้นทางมาหน่อยหนึ่งในเรื่องของ
เยอะมากนะ ปลายอุโมงค์อืม ครับ
Payment for Ecosystem Service
อืม
ที่จะมีเรียกว่างบประมาณเข้าไปอาจจะช่วยเหลืออุดหนุนในส่วนของพื้นที่หรือชุมชนที่เขาไม่มีการเผา
ครับ
ตรงนี้ค่ะในส่วนของพื้นที่ชุมชนพี่น้องประชาชนฟังอยู่บอกว่าเอ๊ะมีโครงการแบบนี้ด้วยเหรอถ้าเขาอยากจะร่วมเขาจะต้องเข้าไปติดต่อหรือว่าทางไหนดีคะ
ครับ
ครับตอนนี้ก็เริ่มมีการนำร่องนะครับในบางพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับออย่างเช่น อุทยานนะครับสุเทพปุยนะครับก็มีการนำร่องกับ
ครับ
พี่น้องในบางชุมชนนะครับก็มีการพูดคุยกันเพราะว่า ในบริเวณของดอยสุเทพปุยเนี่ยก็จะมี จุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับที่เราไม่อยากให้เกิดไฟไหม้หลายจุดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นพระธาตุดอยสุเทพนะครับ
ครับ
นั้นก็ต้องมีการคุยกับพี่น้องประชาชนว่าเขาจะรักษาพื้นที่ป่าได้อย่างไรบ้างนะครับจะมีการ ดูแลป่านะครับจะมีการทำแนวกันไฟนะครับจะมีการปลูกป่าใหม่เพิ่มจะมีการทำฝาย
อืม
ฝายชุ่มน้ำเป็นต้นนะครับหรือว่าป่าเปียกนะครับ นั้นถ้าชาวบ้านสามารถดูแลพื้นที่แล้วก็รักษาได้ก็จะมีระบบที่เราสามารถติดตามผลนะครับแล้วก็ประเมินผล
ครับ
ในแต่ละปีนะครับแล้วก็จะมีงบประมาณมาให้ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ชุมชนนะครับหรือว่าไร่ละกี่บาทนะครับซึ่งจริงๆต้อง
อืม
อืม
บอกว่าตรงเนี้ยหลายหน่วยงานนะครับกำลังขยายผลไปไม่ว่าจะเป็นจากภาคเอกชนเองนะครับจากเรื่องของแม่แจ่มโมเดลด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิตของป่าชุมชนนะครับแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งหมดเนี่ยกำลังเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็คิด
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าน่าต้องรอผลสักระยะหนึ่งนะครับว่าการคุยกับพี่น้องประชาชนแบบนี้แล้วเนี่ยสามารถได้เห็นผลดีอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็นำไปสู่การขยายผลในพื้นที่อื่นๆต่อไปครับ
ครับ ต้องถามอาจารย์เจตแบบนี้ฮะในฐานะที่คร่ำวอร์ดเป็นหัวหน้าศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยคาดการณ์ครับอยากให้อาจารย์คาดการณ์ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่รุนแรงที่สุดหรือเปล่าของฝุ่นแล้วหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอีกไหมครับอาจารย์
อืม ค่ะ
ครับปกติเนี่ยช่วงมีนาคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่เชื้อเพลิงมีความแห้งอากาศร้อนนะครับแล้วก็เหมาะกับการเผางั้นเราคาดการณ์ว่าในปีนี้เราอาจจะผ่านช่วงพีคมาแล้วนะครับ
อืม อื
อื
จาก
ม
จากข้อมูลสถิตินะครับแต่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้มาตรการของการห้ามเผาเพราะ
ม
ครับ
ฉะนั้นมันจะมีห้วงเวลาครับของการเริ่มต้นแล้วก็การสิ้นสุดเพราะฉะนั้นก่อนการเข้าสู่มาตรการห้ามเผาเนี่ยจะเผากันเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วในช่วงของการห้ามเนี่ยก็จะมีการลักลอบเผานะครับแล้วก็ในส่วนของหลังมาตรการห้ามเผาเนี่ยก็จะเป็นการเผาก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนก็จะเผาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเดี๋ยวเข้าเมษาแล้วเนี่ยประมาณทุกปีนะครับในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะมีพายุฤดูร้อนมาก็อาจจะเกิดฝนได้อากาศก็อาจจะกลับมาดีแต่ว่าก่อนเข้าพฤษภาก่อนเข้าหน้าฝนเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลครับว่าอาจจะมีการเผานะครับเพื่อจัดการเศษซากวัชพืชก่อนที่อาจจะเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้น
อืม อืม
อืม
ก็ตอนนี้เป็นเป็นข้อมูลที่ผ่านมาแล้วกันนะครับก็จะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้งั้นถ้าถามว่าเรามาผ่านจุดสูงสุดมาหรือยัง
อืม ครับ
นะครับ ถ้ามองโลกในแง่ดีก็คิดว่าผ่านมาแล้วนะครับแล้วคิดว่าดีกว่าปีที่ผ่านมาไหมก็คิดว่า
ผ่านมาแล้ว อืม
ในแนวทางของการบริหารจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยก็สามารถจัดการได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะต้องมีบางส่วนที่ต้องพัฒนาปรับปรุงต่อไปนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ไหมก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นห่วงนะครับในเรื่องของ พี่น้องประชาชนนะครับที่ยังมีเรื่องของการเข้าไม่ถึงนะครับระบบการดูแลสุขภาพต่างๆนะครับก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดด้วยนะครับอย่างน้อยก็อาจจะต้องสวมหน้ากากด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็งดจากกิจกรรมภายนอกอาคารครับ
อืม ครับ นี่ก็คือเบื้องต้นในการที่จะดูแลสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ต้องเจอเรื่องของฝุ่นค่อนข้างสาหัสเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐ์สัมพัตตกุลนะคะรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการและหัวหน้าศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่มาให้ข้อมูลในมุมมองทางด้านวิชาการนะคะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาฝุ่นนั่นเองค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับ ครับ ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ